ตรงนี้มันก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเนี่ยรู้ว่ามันแคบเราจึงช่วยท่านเจ้าของบ้านดีไซน์ อย่างหลังเนี้ยตรงเนี้ยด้านหลังผมตรงเนี้ยคือช่องชาร์ปมันไม่ใช่เสาบ้านนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ที่เก็บพวกท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้ง ท่ออากาศ ท่ออะไรจะอยู่ในนี้หมด เขาจึงเรียกว่าช่องชาร์ปถ้าคุณบอกช่างเลยว่าทำเคาน์เตอร์ครัวตั้งแต่สุดประตูนี้ยาวไปถึงนู่นเลย ความลึกของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย60 เซนก็จะกินมาแล้ว ทางเดินตรงนี้ไม่มีแล้ว คุณจะไปทำอาหารไม่ได้เลย มันจะติดช่องชาร์ปตรงนี้ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านธนาฮาบิแทตกรุ๊ปปิ่นเกล้าสิรินธรหลังนี้อีกแล้ว ผมชอบบ้านหมู่บ้านนี้นะครับ โดยเฉพาะสีแล้วก็ดีไซน์บริเวณหน้าบ้านนะครับ โครงการนี้เป็นบ้านแฝดนะ แต่เป็นบ้านแฝดที่คล้ายๆกับบ้านเดี่ยวคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะมีในส่วนที่จะต้องติดกับเพื่อนบ้านเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านแฝดแล้วนะครับ ในลักษณะของตัวบ้านเนี่ยผมชอบสีการดีไซน์นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้เลยนี่สีเขียวแบบนี้นี่ผมชอบมากนะครับ ผมมองว่าเขียวมันละมุนละมุนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็แล้วแต่เขียวกันมันมีหลายเขียวเนาะ อันนี้ก็ ช่วงนี้กำลังฮิตนะเขาเรียกว่าสีเขียวเหนียวซับนะครับ ต้องบอกว่าสีเขียวกำลังมาแรงนะครับ ใครที่ชอบก็ลองมาดูกันสำหรับโครงการหมู่บ้านนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปวันนี้นะครับ เราเคยถ่ายไปแล้วนะครับ ประมาณสัก 2-3 คลิปนะครับ ถ่ายไปตั้งแต่กำลังก่อสร้างเลยนะ ใครยังไม่ดูก็อยากย้อนให้ดูนะครับ ตอนที่กำลังก่อสร้างเนี่ยต้องบอกว่างานหลาย ๆ ส่วนเนี่ยยังไม่เสร็จดีนะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยผมเข้ามาตรวจงาน เราก็เห็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการทำงานนะครับ แต่สุดท้ายเราก็เคลียร์ปัญหาแล้วก็แก้ไขจนจบ ท่านเจ้าของบ้านก็ happy ส่งงานหลังนี้ต้องบอกว่าเรียบร้อยมากๆ สะอาดมากๆเลย ถูกใจท่านเจ้าของบ้านเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าผ่านในช่องทางของคลิปนี้ให้ฟังกันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมเคยมาถ่ายแล้วนะครับสำหรับหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะ ซึ่งหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านตรงนี้เป็นหลังคาไวนิลนะครับ เป็นไวนิลทองเรียบ ซึ่งเขานิยมกันนะครับ นิยมกันมากกว่าในการทำหลังคาประเภทเขาเรียกว่ากระเบื้องลอนคู่นะครับ กระเบื้องลอนคู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยนิยมแล้ว แต่ก็ยังมีวัสดุอีกอันนึงที่จะมาเบียดกันก็คือจะเป็นลักษณะของเมทัลชีทนะ ซึ่งเมทัลชีทเนี่ยก็จะมีหลายแบบ ยกตัวอย่างเช่นเมทัลชีทฉนวน PE นะครับ ฉนวน PE ก็จะเป็นฉนวนลอน หรือจะเป็นเมทัลชีทฉนวน PU จะเป็นฉนวนหนานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็นิยมกันเช่นเดียวกันนะครับ แต่หลักๆก็คือตอนนี้ในปัจจุบันในตลาดเนี่ยเขาจะนิยมอยู่ 2 ตัวคือเมทัลชีทฉนวน PU กับแผ่นไวนิลนี่แหละนะครับ ซึ่งแผ่นไวนิลเนี่ยผมก็อธิบายเรื่องของข้อดีและข้อเสียไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของการทำหลังคาไวนิลเนี่ย วัสดุของเขาจะแพงกว่าเมทัลชีทก็จริง แต่การใช้งานแล้วก็ระยะยาวเนี่ยของเขาจะดีกว่าเมทัลชีทนะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้แล้วกันนะ ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของหลังคาโพลีตันนะครับหรือที่เรียกว่าหลังคาคล้ายๆกับหลังคากระจกนะไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีชาทองนะครับก็จะเป็นลักษณะในการติดตั้งเพิ่มนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่องว่างระหว่างตัวบ้านนะตรงนี้ถ้าเจ้าของบ้านไม่อยากให้ฝนตกแล้วน้ำมาลงมาก็ใส่ตรงนี้เพิ่มก็เพิ่มความสวยงามนะครับซึ่งหลังคาตรงนี้เนี่ยเรายังมีในส่วนที่อยู่ข้างบ้านเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าไฟเบอร์กลาสกับโพลีตันเนี่ยมันต่างกันนะไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันจะเป็นหลังคาที่เป็นลอนเป็นคล้ายๆลักษณะลอนเมทัลชีทนี่แหละจะเป็นขุ่นๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นโพลีเนี่ยจะเป็นลักษณะของโปร่งแสงนะครับซึ่งการทำหลังคาติดตั้งโพลีอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลักษณะที่สามารถทำให้เราเนี่ยมองคล้ายๆกับหลังคากระจกเลยนะหลังคาตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคือหน้าเรียบแผ่นเขาก็คือจะใสโปร่งเลย ลักษณะก็คือจะสวยงามกว่าเป็นแบบลอนๆนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกันบางคนชอบลอนผมก็ไม่กล้าไปตัดสินว่ามันไม่สวยนะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าแล้วกันนะครับ ทีนี้หลังคาตรงนี้เนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วในคลิปนั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็น คำถามยอดฮิตเลยว่าการทำหลังคาแบบนี้เนี่ยมันจะทรุดตัวไหมจะดึงตัวบ้านไหมและข้อดีข้อเสียเป็นยังไง อย่าลืมรับชมในคลิปนั้นกันนะครับ ส่วนวันนี้จะพาเข้าไปที่ห้องครัวหลังบ้าน ซึ่งสวยมากๆเลย ตามผมมาดูครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในตัวบ้านของคุณลูกค้านะครับ ซึ่งในตัวบ้านของคุณลูกค้าเนี่ยด้านหลังผมนี่จะเป็นห้องครัวเลยนะครับ จะมีเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็จะเป็นการต่อเติมลักษณะในการต่อเติมตรงนี้เนี่ยจะต่อออกจากตัวบ้านไปที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็การต่อเติมเนี่ยเราทำถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเลย เราจึงเจอปัญหาและอุปสรรคในการใช้งานนิดหน่อยนะครับ เราจะอธิบายให้กับท่านเจ้าของบ้านฟังจนเคลียร์แล้วก็โอเคที่สุดแล้วนะครับ ในการต่อเติมประเภทนี้นะครับ ลักษณะของการต่อเติมเนี่ยจะมีการเว้นระยะ 50 เซนนะครับล้นเข้ามา จึงทำให้ห้องครัวเนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็มีพื้นที่การใช้สอยเนี่ยเล็กลงมากๆนะครับ เราจึงแก้ปัญหาให้ตั้งแต่ step แรกเลยคือก่อนเข้าห้องครัวนะ step แรกหมายความว่าประตูเนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยจะเป็นประตูสวิงอย่างนี้ครับสีขาวๆนะครับจะเป็นลูกบิดขออนุญาตนะ เนี่ยนะครับจะเป็นประตูประเภทนี้นะครับ ซึ่ง ประตูประเภทนี้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาเปิดเนี่ยมันต้องดันดันไปแล้วก็เปิดถูกไหมฮะทีนี้เวลาดันไปแล้วเปิดเนี่ยปัญหาของเขาก็คือ เวลาดันไปแล้วมันจะไปติดเคาน์เตอร์ครัวนะครับในตรงนี้เนี่ยเราจึงแนะนำคุณลูกค้าว่าให้เปลี่ยนประตูนะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจากประตูบานสวิงเป็นประตูกระจกสไลด์แบบนี้เลยนะครับประตูกระจกสไลด์ตรงนี้ก็เป็นบานเลื่อนนะตรงนี้ก็ให้อารมณ์และความรู้สึกก็คือ มันก็ไม่ต้องไปเป็นสวิงผลักไปตรงนี้ก็เลื่อนเอา ที่สำคัญก็คือโชว์ห้องครัวด้วยคุณผู้ชมนี่เห็นไหมมันจะเป็นกระจกมองทะลุเข้าไปเลยนะครับมองทะลุเข้าไปเลยเป็นห้องครัว ห้องครัวเดี๋ยวนี้เวลาต่อเติมหลังบ้านเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนส่วนหนึ่งในตัวบ้านแล้วคุณผู้ชม สมมุติว่าตรงนี้นะครับ เป็นประตูทางเข้า มีแขกมานะครับมีญาติพี่น้องมาโซฟาก็จะตั้งตรงนี้โซฟาจะตั้งอยู่ตรงนี้โซฟาตั้ง ทีวีจะตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยทีวีจะเป็นแผงตรงนี้เลยเห็นนะผมมองออกนี่ สายอากาศทีวีเขาดีไซน์มาแล้ว แขกมานั่งตรงนี้นั่งโซฟาตรงนี้มองซ้ายมือไปนะครับก็จะเห็นห้องครัวสวยๆนะครับบวกด้วยนะครับเราเปลี่ยนจากประตูทึบเป็นประตูกระจกแบบนี้ก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเปรียบเสมือนกับส่วนหนึ่งของตัวบ้านหรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ในตัวบ้านนั่นแหละครับ ดังนั้นตรงนี้ก็แนะนำว่าให้จัดเต็มไปเลยนะครับในการทำเคาน์เตอร์ครัวก็แนะนำว่าถ้าคุณชอบดีไซน์แบบไหนก็สามารถ custom เองได้คำว่าจัดเต็มตรงนี้ก็คืองบประมาณเนี่ยไม่ได้บานปลายนะขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าอยากได้ตู้แขวนแบบไหนอยากได้ยังไงตรงเนี้ยมันก็เสียเพิ่มไม่เท่าไหร่เพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อมาติดได้นะครับส่วนในลักษณะของโครงสร้างแล้วก็การต่อเติมเนี่ยตรงนี้ไม่บานปลายอย่างแน่นอนเพราะว่าเราจะมีราคาที่ชัดเจนนะครับเราประกาศที่หน้าเว็บไซต์เลยว่าห้องครัวบ้านเดี่ยวราคาเท่าไหร่บ้านแฝดราคาเท่าไหร่คุณลูกค้าก็สามารถจำกัดงบได้ที่สำคัญก็คือถ้าทำกับเราแล้ว เราไม่มีบวกเพิ่มทีหลังนะเซ็นสัญญาสมมติว่าเซ็นสัญญากัน 500,000 บาทสมมตินะเซ็นสัญญากัน 500,000 บาท ตรงนี้เนี่ยเราไม่มีขอท่านเจ้าของบ้านเพิ่มนะอย่างช่างบางชุดเนี่ยนะครับต่อให้เป็นช่างของเราก็จริงอะทำไปนะครับทำไปบางทีบอกโอ้ไม่ไหวแล้วเงินหมดแล้วไม่เหลือแล้วหนีดีกว่าถ้าไม่อยากให้ผมหนีเอาเงินมาเอาเงินมาเพิ่มเอาเงินมาเพิ่ม เราเจอเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยการเซ็นสัญญากับเราเนี่ยเราเป็นบริษัทเราไม่มีเรียกเก็บอย่างนั้นแน่นอนเรารับราคาไหนเราทำจบราคานั้นตรงนี้ฝากเอาไว้แล้วกันและที่สำคัญก็คือเราไม่ทิ้งงานไม่หนีงานอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ต่อมานะครับผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าห้องครัวตรงนี้เนี่ยสังเกตทางเดินไหมมันค่อนข้างแคบนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ถามว่ามันใช้งานได้จริงไหมอ่ะมันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าผมจะใช้เตาแก๊สเนี่ยเตาแก๊สตรงนี้เนี่ยเมื่อเราจะทำอาหารนะครับผมขออนุญาตกดนิดนึงนะครับตรงนี้เราใส่ถ่านให้คุณลูกค้าแล้วนะครับติดตั้งแล้วพร้อมใช้งานเตาแก๊สตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าถ้าคุณต้มอ่ะมันก็โอเคแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณทอดอ่ะถ้าคุณทอดมันจะมีน้ำมันเช่นทอดไข่ดาวเนี่ยคุณเอากระทะมาตอกไข่ลงไปเทอ่ะตอกใส่ถ้วยเทลงไปแฟบมันก็ปับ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 ผมนี่ต้องใช้ฝาหม้อเป็นโล่บังแล้ว คือเวลาผมโดนน้ำมันมันเจ็บไงมันร้อนไงดังนั้นเนี่ยมันจะมีพื้นที่ให้คุณถอยหลังเนี่ยได้น้อยมากคือแบบหลังพิงฝาหลังพิงฝาสู้ตายนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาถอยแล้วมันก็จะเหลือพื้นที่น้อยตรงนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำอาหารได้เช่นการทอดนะครับแต่ถ้าใครมีเทคนิคในการทอดที่น้ำมันไม่กระเด็นนี้ก็แล้วแต่คุณละกันนี่คือผมอยากอธิบายให้ฟังแต่ถามว่าถ้าหน้างานมันถูกจำกัดแบบนี้เราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหมล่ะมันก็ทำไม่ได้แล้วแต่ผมอยากจะแนะนำด้วยความตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจเลยว่าคุณต้องเจออย่างแน่นอนถ้าคุณจะต้องเว้นระยะร่น50 เซนติเมตรตามกฎหมายแต่ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำผิดกฎหมายนะแต่อยากให้เข้าใจว่าคุณต้องรับสภาพแบบนี้ด้วยนะครับเวลาคุณต่อเติมแต่บางโครงการผมบอกเลยนะบางโครงการเขาไม่ต้องเว้น50 เซนติเมตรเว้นยังไงผมจะพาออกไปดูตรงนี้นะฮะตรงนี้คือประตูเป็นประตูสวิง พอพื้นที่มันน้อยเนี่ยเราไม่สามารถใส่ประตูเลื่อนได้แล้วก็ต้องใส่เป็นประตูสวิงนะครับซึ่งการเว้นระยะ50 เซนก็คือเว้นจากตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลย บางหมู่บ้านเนี่ยเขาจะนับจากเสาแล้วก็ดึงมา50เซนตรงในส่วนของงานต่อเติมแต่โดยส่วนมากนะถ้าวัดจากเสาอ่ะก็แบบใจดำไปขอวัดจากผนังได้ไหม วัดจากผนังเนี่ยก็เว้นมา50เซนซึ่งโครงการอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าในส่วนเนี้ยถ้าอยากจะต่อเติมแล้วไม่มีปัญหาเนี่ยก็ต้องเว้นระยะจากรั้วมา50เซนติเมตรพอเว้นระยะจากรั้วเนี่ยตรงนี้ด้านหลังตรงนี้นะครับขออนุญาตนะมันก็จะเป็นทางโล่งๆคุณผู้ชมเนี่ยเป็นทางโล่งๆซึ่งเราทำการกั้นระแนงเอาไว้ด้านบนเพื่อที่จะไม่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ให้มันเดินออกมาได้อะคือเดินออกมาแล้วเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ค่อยได้เยอะอะไรมากมายนะครับก็จะเป็นผนังโล่งๆอ่ะถ้ามุมนี้คุณผู้ชมอ่ะมาดูแต่กล้องต้องหมุนหน่อยนะมันจะยากนิดนึงนะคุณผู้ชม อ่ะผมพาออกมาทัวร์ด้านนอกนี่เลยเห็นไหม ก็จะเป็นพื้นที่ระหว่างผนังเนี่ยที่ผมต่อเติมเนี่ยนะครับที่ต่อเติมขึ้นมาตรงนี้ผนังเนี่ยเราก่อใหม่เลยเราก่อตั้งแต่พื้นเลยซึ่งโครงสร้างเราเนี่ยนะครับเราทำเป็นไมโครไพล์นะด้านหลังของเราเนี่ยไม่มีท่อไฟนะท่อไฟเรากรีดผนังหมดเลยนะครับกรีดผนังฝังไว้ด้านในนะแต่อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าคุณเอาท่อไฟเอาบล็อกไฟไว้ด้านนอกเนี่ยแล้วคุณไม่กรีดผนังเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันทำได้ก็จริงแหละแต่อนาคตเนี่ยพวกนี้มันมีการเสื่อมจะต้องระวังแล้วกันแต่ส่วนมากนะครับ90%เลยเราฝังผนังด้านในหมดเราไม่ได้ทำแบบนี้ตรงนี้เราไม่ได้ติใครนะครับไม่มีชื่อไม่มีเอ่ยใครทั้งสิ้นแต่อยากจะแนะนำผ่านคลิปให้ฟังนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเราก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับคนอื่นเขาไม่ต้องไปว่าช่างว่าช่างทำไมไฟมันทริปบ่อยมันช็อตบ่อยนะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะแต่ถ้าช่างทำดีมันก็ไม่มีปัญหาหรอก นะครับแต่เอาไว้ฝังผนังด้านในดีกว่าพอมาตรงนี้นะครับเราจึงทำผนังระแนงตรงนี้ไว้นะครับเป็นระแนงบางตาเพื่อที่จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่ต้องมุดออกไปไม่ต้องเดินออกไปนะครับมันก็เดินออกไปไม่ได้ต้องติดผนังเนาะติดระแนงเนาะระแนงตรงนี้นะครับเราสามารถเอาอะไรมาห้อยได้ประดับตกแต่งได้เลยนะครับจะห้อยเป็นเฟิร์นเป็นไม้แขวนไม้อะไรได้หมดเลยที่สำคัญคือตรงนี้อากาศมันถ่ายเทแล้วก็อากาศก็จะถ่ายเทเข้าไปที่ไหนรู้ไหมเข้ามาที่ห้องนอนด้านล่างนะครับห้องนอนผู้สูงอายุด้านล่างตรงนี้ตรงนี้เขาล็อกอยู่นะครับเมื่อเปิดกระจกเนี่ยอากาศก็จะ flow เข้าไปด้านในนะครับพอ flow เข้าไปด้านในเสร็จห้องนอนตรงนี้มันก็จะไม่เหม็นอับแล้วนะครับในการต่อเติมตรงนี้ห้องครัวเราเนี่ยเราจะมีประตู2ฝั่งนะครับเวลาคุณทำอาหารคุณก็เปิดประตูให้อากาศ flow ก็ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีฮูดูดควันซึ่งฮูดูดควันเนี่ยเราก็ทำการฝังใต้ฝ้าแล้วก็เอามาออกตรงนี้นะครับอันนี้คือฮูดูดควันของเตาแก๊สนะครับเป่าออกทางนี้เลยพอเป่าออกทางนี้เสร็จมันก็อากาศก็จะถ่ายเทโล่งโปร่งสบายนะครับพอมองไปด้านบน ตรงนี้เราใช้เป็นแผ่นโพลีอีกแล้วนะครับเป็นโพลีตันอีกแล้วเป็นใสเลยนะครับซึ่งแบบเดียวกับด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะให้อารมณ์ความรู้สึกที่ค่อนข้างโมเดิร์นแล้วก็สวยงามนะครับแต่นานๆไประวังนิดนึงนะมันจะมีคราบสกปรกเพราะว่าจริงๆแล้วหลังคาไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีทหรืออะไรมันมีหมดแหละแต่อันเนี้ยมันจะเห็นจากด้านล่างขึ้นไปข้างบนได้แค่นั้นเองนะครับหลังคาตรงนี้ไม่จบเพียงเท่านี้ด้านนอกเรามีกันสาดยื่นออกมาให้อีกนะครับนี่เลยยื่นออกมาให้อีกหน่อยนึงเห็นไหมตรงนี้ยื่นออกมาให้อีกประมาณสัก1 เมตรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตรงนี้มันทื่อๆจนเกินไปเป็นกันสาดไม่ให้ฝนมันสาดเข้ามานะครับพื้นตรงนี้เราทำการปูกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องโซนด้านนอกซึ่งเป็นกระเบื้องที่ไม่ลื่นนะครับเป็นกระเบื้องที่หยาบนิดนึงนะก็ขึ้นอยู่กับความชอบตรงนี้สามารถเอาไว้เป็นที่ตากผ้าได้นะครับเล็กๆตรงนี้นะครับตากผ้าได้เลยเนาะโอเค ต่อไปนะครับผมจะพาไปดูด้านในนะครับด้านใน ที่ห้องครัวเนาะ ด้านนี้ลืมบอกนี่เป็นปลั๊กไฟกันน้ำนะครับนี่มีบล็อกไฟกันน้ำให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นท่อนะครับเป็นท่อที่สำหรับน้ำดีแล้วตรงนี้เป็นท่อน้ำทิ้งเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้านี่วางตรงนี้ได้เลยวางได้อีกจุดหนึ่งนะบางคนถามว่ามันจะติดประตูไหมไม่ติดหรอกครับมันมีเทคนิคในการวางก็เถิบมาหน่อยนะครับตรงนี้ก็สามารถวางเครื่องซักผ้าได้เช่นเดียวกันเนาะโอเค ต้องบอกว่าเป็นบ้านแฝดอะพื้นที่เขาจำกัดอะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะเข้าใจนิดนึงนะบางคนบอกว่าอุ้ยทำไมต้องมาเบียดกันอย่างนี้อันนี้คือพื้นที่เขาจำกัดนะทีนี้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเว้นระยะ50เซนใช่ไหมพอมาเข้ามาในห้องครัวเนี่ย ถ้าตามกฎหมายแล้วเนี่ยผนังตัวบ้านกับผนังรั้วเนี่ยนะครับเขาให้อยู่ที่ระยะ2เมตรนะครับในการที่จะสร้างบ้านนะก็คือนับตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่ ขอออกมาอีกรอบหนึ่งผนังตัวบ้านนะครับแล้วก็วัดดึงไปผนังรั้วจะอยู่ที่2เมตรนะครับ2เมตรตรงนี้เนี่ยถ้าคุณลดไปนะครับระยะล่นมา50เซนคุณจะเหลือเท่าไหร่เมตร50เมตร50คุณอย่าลืมนะคุณก่อผนังอีกก่อผนังเนี่ยอิฐมวลเบา 7.5 เซนเวลาคุณฉาบแล้วคุณปูกระเบื้องตีไปเลย10เซนก็จะเหลือเท่าไหร่2เมตรลบ50เหลือเมตร50แล้วนะครับ2เมตรลบ50เซนเหลือเมตร50ลบอีก10เซนเหลือเมตร40นะครับเมตร40มีเคาน์เตอร์ครัวมาอีก60เซนโอ้โหเหลือเท่าไหร่ทางเดินเหลือประมาณ80เซนซึ่ง80เซนตรงนี้เนี่ยนะครับคุณอย่าลืมนะคุณจะต้องใช้เป็นทางเดินใช่ไหมและถ้าคุณต้องการเปิดหน้าบานอย่างเงี้ยอย่างหน้าบานเนี้ยก็หนาประมาณ5เซนคุณเห็นไหมนูนออกมาประมาณ5เซนเนี่ย นะครับโดยประมาณนะตรงนี้ก็ล่นมาอีกนะครับพอคุณเปิดหน้าบานเสร็จเนี่ยคุณก็เดินไม่ได้ละตรงนี้คุณก็จะเริ่มแคบแล้วผมจะยืนเปรียบเทียบให้ดูเห็นไหมมันจะเริ่มแคบแล้วดังนั้นในการเปิดหน้าบานก็ต้องเปิดอย่างนี้แฟบแล้วก็เดินเบี่ยงอย่างนี้ก็ว่ากันไปแล้วแต่เทคนิคนะครับตรงนี้มันก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเนี่ยรู้ว่ามันแคบเราจึงช่วยท่านเจ้าของบ้านดีไซน์อย่างหลังเนี้ยตรงเนี้ยด้านหลังผมตรงนี้คือช่องชาร์ปนะครับช่องชาร์ปตรงนี้เนี่ยมันจะนูนออกจากตัวบ้านมาอีกนะช่องชาร์ปตรงนี้บางคนบอกมีไว้ทำไมอะเกะกะมันคือเสาบ้านใช่ไหมมันไม่ใช่เสาบ้านนะครับตรงนี้มันจะเป็น ที่เก็บพวกอุปกรณ์พวกท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งท่ออากาศท่ออะไรจะอยู่ในนี้หมดเขาจึงเรียกว่าช่องชาร์ป ช่องชาร์ปตรงนี้ปัญหาเขาก็คือถ้าคุณเนี่ยไม่รู้เรื่องนะหรือไม่มีประสบการณ์เนี่ยคุณบอกช่างเลยว่าทำเคาน์เตอร์ครัวตั้งแต่สุดประตูนี้ยาวไปถึงนู่นเลยสมมติว่าเคาน์เตอร์ครัวอยู่ตรงนี้นะเคาน์เตอร์ครัวถ้าคุณวางตรงนี้เมื่อไหร่ ความลึกของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ย60เซนก็จะกินมาแล้วทางเดินตรงนี้ไม่มีแล้วคุณจะไปทำอาหารไม่ได้เลยมันจะติดช่องชาร์ปตรงนี้นึกภาพตามผมนะดังนั้น ทางบริษัทเนี่ยมี project planner เข้ามาสำรวจหน้างานเนี่ยคุณลูกค้าจะเข้ามาแนะนำเลยนะว่าเคาน์เตอร์คุณลูกค้าเนี่ยอยากให้ล่นจากประตูเนี่ยเข้ามานะครับสมมุติว่าล่นจากประตูเข้ามาประมาณสัก1.20 เมตรเพื่อที่จะหลบช่องชาร์ปและระหว่างมุมเคาน์เตอร์กับมุมช่องชาร์ปตรงนี้เนี่ยจะมีทางเดินอยู่ที่ประมาณ60เซนซึ่งคนสามารถเดินผ่านได้สบายๆเห็นไหมสบายๆไม่ต้องกินพื้นที่เยอะเห็นไหมสบายๆเลย ทีนี้บางคนก็ถามอีกว่า แล้วทำไมไม่ดันประตูออกไปล่ะดันประตูไปอีกประตูเนี่ยดันออกไปไม่ได้เนื่องจากท่านเจ้าของบ้านต้องการต่อเติมเนี่ยเสมอกับตัวบ้านซึ่งด้านนอกเขาจะเป็นกันสาดตรงนี้ก็ต้องบอกให้เลยว่ามันเป็นข้อจำกัดนิดนึงนะครับจึงไม่ได้ต่อออกไปยาวถึงตรงนู้นนะครับและถ้าต่อออกไปยาวถึงตรงนู้นเนี่ยเคาน์เตอร์ครัวคุณเนี่ยไม่สามารถวางตรงนี้ได้แน่นอนถ้าวางตรงนี้ได้มันเดินไม่ได้นะครับดังนั้นข้อจำกัดเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเราจึงช่วยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยในการแก้ปัญหายกตัวอย่างอย่างตรงนี้แนะนำว่าต่อเติมเสมอเลยครับแล้วตรงนี้เราสามารถเดินได้บางคนถามว่าทำไมคุณไม่ทำช่องว่างตรงนี้ให้มันกว้างๆนะครับให้มันเดินได้สบายกว่านี้ตรงนี้มันก็ไม่ได้เดินลำบากนะแต่ถ้าถามว่าจะให้กว้างกว่านี้ทำได้ไหมได้ผมก็จะดันเคาน์เตอร์ไปดันไปอืดดันไปอืดดันไปดันไป แต่จริงๆอ่ะไม่ได้ดันหรอกผมก็ก่อเคาน์เตอร์ล่นไปหน่อย นะครับให้ตรงนี้มันมีทางเดินกว้างขึ้นสมมติว่าผมล่นไป60เซนติเมตรสมมุตินะ60เซนติเมตรตรงนี้ทางเดินก็จะกว้างขึ้นใช่ไหมแต่ปัญหาคือตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลยช่องนี้ ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องของเคาน์เตอร์นะครับระหว่างเคาน์เตอร์กับผนังที่ก่อใหม่นะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้ผนังที่ก่อใหม่ตรงนี้เนี่ยผมเดานะถ้าเจ้าของบ้านน่าจะเอาไว้วางตู้เย็นนะครับตู้เย็นตรงนี้วางได้เลยเพราะเรามีปลั๊กไฟให้ด้วย นะครับสวิตช์ไฟตรงนี้ก็คือเปิดโซนซักล้างนะสวิตช์ไฟเราก็ฝังผนังให้เห็นไหม ตรงนี้น่าจะเป็นวางตู้เย็นพื้นที่ค่อนข้างจำกัดบางคนถามอยู่ว่าแล้วทำไมไม่ดันประตูหรือดันผนังนี้ออกไปอีกไม่เอาเราต้องการให้อากาศถ่ายเทตรงนี้ทำเป็นโซนโปร่งเพื่อที่จะให้อากาศถ่ายเทไปที่ห้องนอนผู้สูงอายุตรงนี้เลยนะครับตรงนี้แหละคือหลักในการออกแบบและดีไซน์ของทาง Project Planner นะครับเพื่อที่จะให้งานเนี่ยออกมาดูดีนะครับแล้วก็เหมาะกับหน้างานแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆคุณผู้ชมนะดังนั้นคุณไม่ต้องไปตกใจเลยนะครับว่า ทางเราเนี่ยนะครับจะไม่มีคำแนะนำหรือเราจะดีไซน์ยังไงบ้านของคุณมีข้อจำกัดแบบนี้เราสามารถดีไซน์ให้ได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นถ้าคุณสงสัยคุณ add ไลน์มาถามเราได้ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรีวัดขนาดกว้างคูณยาวของหลังบ้านคุณที่คุณจะทำวัดมาได้เลยใช้ตลับเมตรดึงได้เลยเช่นยาวตัวบ้านยาวเท่าไหร่10 เมตรนะครับหน้ากว้าง10 เมตรลึกจากตัวบ้าน2 เมตรก็10คูณ2เมตรเราสามารถส่งราคาให้ได้เลยนะเป็นราคาคร่าวๆและถ้าอยากทำกับเราจริงๆก็ชำระเงิน 2,000 บาท 2,000 บาทนี่จะเป็นค่าสำรวจหน้างานเราจะไปสำรวจหน้างานให้ถึงที่บ้านเลยคุณไม่ต้อง ขับรถมาหาเราไม่ต้องเรียกเราคุณรออยู่ที่บ้านนัดวันเวลาที่สะดวกและเราจะไปสำรวจหน้างานคนที่ไปสำรวจหน้างานจะเป็น Project Planner ซึ่งมีประสบการณ์นะครับแล้วก็สามารถดีไซน์และออกแบบห้องครัวของคุณเนี่ยให้ได้ใช้งานได้จริงๆแบบหลังนี้เลยซึ่งหลังเนี้ย ผมยอมรับเลยนะผมภูมิใจมากๆที่ Project Planner ของบริษัทเนี่ยได้ดีไซน์และออกแบบมาเป็นแบบนี้ซึ่ง คือแบบที่สุดที่สุดหมายความว่าข้อจำกัดเยอะนะครับแต่เราก็สามารถคลี่คลายปัญหาจนจบปัญหาแล้วก็ท่านเจ้าของบ้าน happy ตรงนี้ถือว่า perfect มากๆแล้วช่างของเรานี่ก็คืองานเนี้ยบมากๆนะครับคุณผู้ชมดูผ่านกล้องได้เลยเนี้ยไม่เนี้ยบเนี่ยมีการแบ่ง เฉดกระเบื้องนะครับ ตรงนี้เป็นกระเบื้องลายเดียวกันนะมาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำสีขาวซึ่งเป็นลายเดียวกันเลยเห็นไหมเป็นลายเดียวกัน แต่เราก็เลือกที่จะแบ่งตรงนี้เป็นโซนของเตาแก๊สก็เลือกใช้สีดำนอกนั้นก็จะใช้เป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นลายเดียวกันทั้งห้องเลย สีขาวนี่ก็คือจะปูเต็มไปหมดเลยจนถึงประตูนี่เลยนะครับ กระเบื้องตรงนี้เนี่ยเราปูเพื่อที่จะกันเลอะนะครับ เวลาทำอาหารทอดผัดแกงต้มเนี่ยมันก็จะกระเด็นไปใส่ตรงนี้ กระเบื้องตรงนี้ project planner ก็จะแนะนำด้วยนะ ว่าท่านเจ้าของบ้านควรเลือกกระเบื้องที่แบบเงานะ ไม่ควรเลือกกระเบื้องที่มันหยาบที่มันด้าน เพราะว่าเวลาน้ำมันกระเด็นใส่เนี่ยมันก็จะทำความสะอาดยาก ถ้ากระเบื้องเงาเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดปื๊ดเดียวออกแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะไปแนะนำให้กับท่านเจ้าของบ้านทุกหลังวันที่เซ็นสัญญา เราจะไปเซ็นสัญญากันที่โฮมโปรนะครับ และเราก็จะพาคุณลูกค้าเลือกกระเบื้อง คุณไม่ต้องตัดสินใจวันนั้นหรอก คุณแค่ถ่ายรูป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 ไว้ หรือวันไหนคุณว่างคุณก็ไปเดินอีกรอบหนึ่งคุณก็ถ่ายรูปไว้ แล้วก็ส่งมาให้เรา เราจะซื้อให้สั่งให้ขนส่งให้ แล้วก็รับมอบกระเบื้องจากขนส่งให้ทั้งหมดเลย คุณไปทำงานให้มีความสุขเราดูแลให้หมด ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บางคนถามว่าห้องครัวห้องนี้ราคาเท่าไหร่ อยากจะทราบราคานะครับ ผมจะบอกให้ท้ายคลิป แต่ผมขออธิบายก่อนว่าห้องครัวหลังนี้นะคุณผู้ชม ผมจะพูดแบบนี้นะครับว่าห้องครัวหลังนี้เนี่ยเป็นการฝังระบบน้ำใต้พื้นทั้งหมด ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าท่อเนี่ยจะเดินลอยอะไรพวกนี้ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ โครงสร้างเราเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็ก่อผนังด้วยอิฐมวลเบา ซึ่งอิฐมวลเบาเนี่ยเราสามารถฝังพวกระบบปลั๊กไฟเนี่ยไว้ใต้ผนังได้หมดเลยนะครับ ระบบปลั๊กไฟอะไรต่างๆเนี่ยเราฝังไว้ที่ผนังได้หมดเลย ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บงานที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำให้โครงสร้างเนี่ยนะครับสามารถรับน้ำหนักนะครับ พวกตู้แขวนตู้อะไรพวกนี้ได้เป็นอย่างดีเลย ตู้พวกนี้หนักมากๆเลยนะครับ เราก็เลือกที่จะใช้ระยะของเหล็กกล่องหรือเสาเนี่ยนะครับ ระยะตามมาตรฐานก็คือทุกๆระยะ 3 เมตร 3 เมตรจะมีเสาให้ด้วย แล้วก็จะมีอิฐมวลเบาก่อขึ้นไป แล้วก็จะมีเอ็นนะครับ เอ็นทับหลังให้อีกนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงในการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้ด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยเรามุงด้วยแผ่นเมทัลชีทมีฉนวน แล้วก็ในส่วนของช่อง service ตรงนี้จะเป็นช่องแผ่นใส ซึ่งสามารถดันแผ่นฝ้าขึ้นไปดูใต้ฝ้าได้ว่าเรา มีสัตว์เลื้อยคลานไหมมีอะไรไหมแต่ส่วนมากมันเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราปิดรูหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหนูเป็นงูเป็นอะไรพวกนี้เข้าไม่ได้ แต่มดเข้าได้นะครับ บางคนอาจจะชอบแซวผมอะไรประมาณนี้ผมก็ต้องพูดไปในคลิปขำๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถ service ได้ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็ใส่เป็นดาวไลท์ LED นะครับ LED นี่ก็คือราคาอย่างดีเลยนะ แล้วก็จำนวนวัตต์นี่ก็คือค่อนข้างโอเคสว่างอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรามุงแผ่นเสร็จก่อผนังเสร็จเราก็มาทำเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนนะ ซึ่งเคาน์เตอร์ตรงนี้จะมีความแข็งแรงนะครับ คุณลูกค้าสามารถเลือก custom ของกระเบื้องได้เลยอย่างเนี้ยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยน่าจะใช้เป็นกระเบื้องแผ่นยาวเมตร 20นะครับ แล้วก็ เป็นกระเบื้องพอร์ตเลนหรือที่เรียกว่ากระเบื้องแกรนิโตตรงนี้รับน้ำหนักจะตำจะสับอะไรได้หมดเลย แล้วก็ลายของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยคล้ายๆกับหินเลยนะครับเราจบขอบกระเบื้องด้วยคิ้วอลูมิเนียมตรงนี้นะครับค่อนข้างสวยเลยตัดกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์หน้าบานพวกนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามีให้ในเซตแพ็กเกจก็คือเป็นหน้าบานของคิงนะครับเป็นสีขาว แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นลายไม้แบบนี้นะครับลายไม้ยาวๆแบบนี้เลยนะครับก็เราก็จะสามารถคืนเงินหรือ refund นะครับหน้าบานที่เราให้ในแพ็กเกจเนี่ยเราก็จะคืนเงินลูกค้านะครับแล้วลูกค้าก็สามารถไปซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาให้เราติดตั้งให้นะครับเราติดตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับรวมไปถึงตะแกรงคว่ำจานนะครับตู้แขวนเนี่ยติดให้ฟรีหมดนะครับในส่วนของ อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเราดูแลให้หมดเลยนะครับเตาแก๊สฮูดดูดควันคุณลูกค้าต้องซื้อเองนะครับแล้วก็ในเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับลองมาดูกันนะครับหน้าบานตรงนี้นะครับเวลาเปิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง modern นะควักข้างบนได้เลยแล้วก็ใต้ล่างนี้คุณผู้ชมนี่อยากให้มาดูกันตรงนี้เนี่ยเป็นตะแกรงนะครับซึ่งเป็นตะแกรงคว่ำจานนะครับยี่ห้อเฮฟเฟเล่นะเฮฟเฟเล่เนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้ผมมาคลิปหนึ่ง2คลิปนะครับ2คลิปคือเฮฟเฟเล่คุ้มมากนะครับคนดูเป็นแสนวิวเลยนะดังนั้นเนี่ย เฮฟเฟเล่ก็จะได้ขายตะแกรงพวกนี้อีกหลายหน้างานเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ตะแกรงพวกนี้ติดตั้งไม่ยากด้วยวันนั้นผมสอนติดตั้งให้ด้วยนะครับติดตั้งง่ายมากตะแกรงคว่ำจานตรงนี้สามารถเอาใส่ไว้ตรงใต้ของเตาแก๊สได้นะครับแต่ใต้ของซิงค์ล้างจานใส่ไม่ได้นะย้ำก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าซิงค์ล้างจานทำไมใส่ไม่ได้นะครับใต้ล่างนี้เราปูกระเบื้องพื้นให้ด้วยนะครับกระเบื้องพื้นใต้เคาน์เตอร์แล้วก็กระเบื้องผนังเราปูให้หมดเลยเห็นไหมสวยงามมากๆเลยนะครับต่อมา บานเดี่ยวบานเดี่ยวเปิดให้ดูหน่อยบานเดี่ยวนี่บานเดี่ยวนี่เลยนะครับบานเดี่ยวตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าปูกระเบื้องทั้งพื้นทั้งผนังตรงนี้เป็นพื้นเรียบเข้าไปเลยนะครับสามารถเข็นถังแก๊สเข้าไปได้เลยนะครับจริงๆตรงนี้เขาเรียกว่าบานแก๊สผมอาจจะ จำสับสนอันนี้คือบานแก๊สนะครับบานเดี่ยวก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะมีขอบล่างจะเข็นถังแก๊สไม่ได้นะครับตรงนี้ก็คือ โอ้ลิ้นชักนี่เป็นลิ้นชักตะแกรงสแตนเลสเลยนะครับคว่ำจานช้อนอะไรได้หมดเลยนะ โอเคเป็น soft close ด้วยนะครับตรงนี้นี่ซิงค์ล้างจานตรงนี้ไฮไลท์เลยนะครับไฮไลท์สวยงามต้องบอกว่าทำไมผมเรียกว่าไฮไลท์นะครับเนื่องจากด้านในนี่นะครับปูกระเบื้องทั้งหมดเลยคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับท่อแล้วก็เดินระบบดีวางดีเห็นไหมแนวท่อแนวอะไรสวยงามหมดเลย นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าช่างบางคนเนี่ยเขาไม่ได้เก็บงานเรียบร้อยอย่างนี้นะตรงนี้เรามีการตรวจงานของโฟร์แมนนะโฟร์แมนเราจะเข้ามาตรวจงานให้กับคุณลูกค้านะครับก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณสัก 2-3 ครั้งโดยประมาณการตรวจงานตรงนี้เราตรวจงานตั้งแต่งวดแรกเลยตั้งแต่ฐานรากจนจบงานแล้วก็ส่งมอบงานให้คุณลูกค้าเลยตรงนี้สบายใจได้อย่างแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับห้องครัวห้องนี้เฉลยเลยราคาเท่าไหร่นะครับห้องครัวห้องนี้นะครับราคาแพ็กเกจบ้านเดี่ยวอยู่ที่ 389,000 บาทรวมทุกอย่างแล้วยกเว้นเตาแก๊ส แล้วก็ฮูดดูดควัน แล้วก็ตู้แขวนไม่ได้รวมนอกนั้นรวมหมดเลยหน้าบานข้างล่างก็รวมให้แล้วซิงค์ล้างจานมีให้1หลุมนะใครอยากได้2หลุมเราจะคืนเงินให้แล้วก็คุณก็ไปซื้อมาเราติดตั้งให้ฟรีนะครับรวมทุกอย่างแล้วยกเว้นเตาแก๊สฮูดดูดควันแล้วก็ตู้แขวนนะครับคุณลูกค้าซื้อมานะกระเบื้องพวกนี้รวมให้หมดเลยนะครับกระเบื้องเคาน์เตอร์รวมให้หมดเลยภายนอกภายในซื้อที่โฮมโปรนะครับให้กล่องละไม่เกิน200 บาทถ้าเกินคุณลูกค้า on top บวกเพิ่มเอานะครับง่ายๆเลยบางรายมันอาจจะเกินบางรายมันอาจจะไม่ถึงนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ on top บวกเพิ่มเอาเนาะโอเคในส่วนของต่อมาผนังฝั่งตัวบ้านเราก็เลือกที่จะใช้สีเช็ดล้าง TOA Shield 1 เบส A สีขาวทาให้ถ้าอยากได้สีอื่นคุณลูกค้าซื้อมานะครับเราทาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าอยากได้ของเรานะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับส่วนผนังของตัวบ้านด้านนอกนะครับที่เป็นผนังของสีตัวบ้านเลยอย่างตรงนี้นี่ สมมติว่าเป็นสีของตัวบ้านสมมติว่านี่สีครีมมันอ่อนเนี่ยนะครับถ้าเป็นสีของตัวบ้านคุณลูกค้าจะต้องซื้อมาให้เราเราทาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเราเก็บงานให้ฟรีหมดเลยนะครับแม้กระทั่งรั้วเนี่ยถ้ารั้วตรงไหนถลอกหรือมันดำหรือมันอะไรนะครับตอนต่อเติมซื้อสีมาให้เราเราทาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอันไหนถลอกอันไหนแหว่งเป็นรูบินเราโป๊ขัดให้เนียนแล้วเราเก็บสีให้แต่สีคุณลูกค้าซื้อมาให้หน่อยเพราะว่าเนื่องจากสีเนี่ยนะครับทางโครงการแต่ละโครงการเนี่ยเขาเป็นสีสูตรเฉพาะของเขารหัสเบอร์ของเขาโดยเฉพาะเวลาเราไปซื้อร้านทั่วไปอ่ะไม่มีขายซื้อในห้างไม่มีขายดังนั้นฝากคุณลูกค้าติดต่อกับทางโครงการหรือนิติบุคคลนะครับอันนี้สำหรับบ้านมือหนึ่งบ้านใหม่ๆนะแต่ถ้าเป็นบ้านมือสองบ้านที่อยู่มานานแล้วละกันนะครับหรือแบบว่าคุณเพิ่งมาต่อเติมคุณอยู่มานานแล้วตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าอยากได้สีอะไรคุณลูกค้าซื้อมานะครับแต่ส่วนมากที่เราจะทาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยคือสีขาว TOA Shield 1 อันนี้เป็นตัวรอง top เลยนะเบอร์รอง top เลยนะตัว top ก็คือ Super Shield ตรงนี้เราทาให้ฟรีนะครับถ้าเป็นสีขาวก็ไม่ต้องซื้อนะครับใช้สีเราได้นะโอเคสีอย่างอื่นเราดูแลให้หมดเลยสีฟ้าสีอะไรเราดูแลให้หมดนะครับฝากด้วยเนาะสำหรับหลังนี้อย่าลืมนะครับราคา 389,000 บาทรวมทุกอย่างแล้วนะครับแต่จะเป็นเสาเข็ม6เหลี่ยม6เมตรนะถ้าจะเป็นเสาเข็มไมโครไพล์เราคืนเงินค่าเสาเข็ม6เหลี่ยมให้คุณก็เพิ่มเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กด Subscribe ตอนนี้ของเราแสน Subscribe แล้วสุดยอดนะครับดีใจมากๆเดี๋ยวจะเอาโล่เงินมาโชว์ให้นะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นลูกค้ากันแล้วก็ติดตามกันไปตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ